สาวใหญ่เข้าห้องส้วมนั่งยอง งูเหลือมโผล่หัวทัก หนีออกมาแทบไม่ทัน เจ้าหน้าที่สาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหงส์ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากประชาชน ให้ช่วยมาจับงูเหลือมขนาดใหญ่ เข้าไปอยู่ในโถส้วมห้องน้ำ ในห้องเช่าเลขที่ 90/42 หมู่ที่ 3 หนองหงส์อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี จึงเดินทางเข้าไปยังที่เกิดเหตุพร้อมอุปกรณ์การจับงู ซึ่งมาถึงพบกับนางสาวอัชรา อายุ 38 ปี เจ้าของห้องยังอยู่ในอาการตื่นกลัว ได้พาไปดูงูที่อยู่ในรูโถส้วมแบบนั่งยอง ทางเจ้าหน้าที่ทำการจับงูเหลือมดึงขึ้นมา แต่ไม่สามารถดึงออกมาได้ จึงใช้วิธีเอาตัวงูกับโถส้วมออกไปด้านนอกห้อง และใช้ค้อนทุบเพื่อนำตัวงูเหลือมออกมา วัดความยาวได้กว่า 3 เมตร หลังจากนั้นได้นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ แต่ที่หนีไม่พ้น ผู้อยู่อาศัยข้างเคียง ได้เดินทางมาดูงูเหลือม และส่องไปที่เลขที่ห้อง เพื่อนำไปเป็นเลขเด็ดงวด 16 ตุลาคมนี้